ก็ขอสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเท้งนะครับ เป็นสสจากพรรคก้าวไกลนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก่อนที่วันนี้ผมจะมา talk ให้ทุกท่านฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองกับการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วม โดยใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มใช้ระบบ participatory budgeting เนี่ยเข้ามาจัดสรรงบประมาณของรัฐให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมอยากจะขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ กับทุกท่านก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยแต่ก่อนที่เคยอยู่ในสาย tech เป็นเจ้าของธุรกิจ tech firm tech หนึ่งที่ทำ Cloud อี อาร์ พี รายแรก ๆ ของไทยทำไมผมถึงเลือกที่จะก้าวเท้าเข้ามาสู่เส้นทางทางการเมืองนะครับ ผมเข้ามาสู่เส้นทางทางการเมืองผ่านแรงดึงดูด ผ่านคำเชิญชวนของอดีตพรรคอนาคตใหม่ที่กลายมาเป็นพรรคก้าวไกลในปัจจุบันครับ ผมผ่านคำเชิญชวนของคุณธนาธร อาจารย์ปิยบุตร และคุณช่อ ที่พวกเขาบอกว่าเขาอยากจะเข้ามาเปลี่ยนการเมืองของประเทศนี้เสียใหม่ เขาอยากจะเข้ามาทำการเมืองใหม่ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ทำการเมืองที่ไม่ใช้ไม่พึ่งระบบนายทุน ทำการเมืองที่มีความยึดโยงกับประชาชน และคำที่ผมชอบมากที่สุดครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาทำให้การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน ทุกท่านครับคำประโยคสั้นๆ ว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน พูดได้ง่าย แต่ทำได้ยากมาก ทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าเราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ในเมื่อทุกวันนี้เมื่อผมเองก้าวเท้าออกจากบ้านก้าวแรก เดินไปเห็นฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุด เดินไปหาผอเขตว่าแจ้งว่าฝาฝาท่อเนี่ยหน้าบ้านผมชำรุดนะผอเขตบอกผมว่าฝาท่อนั้นมีการตีตราว่าสนนกทม หรือสำนักการระบายน้ำกทมผอเขตทำอะไรไม่ได้ครับ ผมเดินต่อไปอีกหน่อยข้ามสะพานลอย เจอสายไฟพาดผ่านหัวบนสะพานลอยเลยเลยแบบแบบที่เราเห็นในหน้าข่าว เดินกลับไปหาผอเขตอีกครั้งผอเขตบอกว่าสะพานลอยส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เป็นอยู่ในความรับผิดชอบการดูแลของสนยกทม หรือสำนักการโยธากรุงเทพมหานครครับ มิหนำซ้ำผมเดินไปหาสนยกทม เพื่อแจ้งว่ามีสายไฟฟ้าพาดผ่านสะพานลอย เสี่ยงอันตรายต่อผู้คนเวลาข้ามไปมาสนยกทม ก็จะให้คำตอบว่าสายไฟหรือสายสัญญาณต่างๆ เหล่านั้นที่อยู่บนสายไฟฟ้าขึ้นอยู่กับการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเขาสั่งย้ายโดยตนเองโดยตรงไม่ได้ครับ นอกจากนี้ครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าที่ไหนนายกอบจผู้บริหารท้องถิ่นที่ไหนก็ตามครับเขาอยากจะมีโปรเจกต์อะไรขึ้นมาสักโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นการพัฒนาท้องถิ่นของเขาเอง อย่างเช่น อยากจะสร้างระบบขนส่งมวลชนรางเบา รถ แอล อาร์ ที ต่างๆ เขาก็ไม่สามารถทำได้ครับ เพราะที่ดินต่างๆนั้นส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับกรมธนารักษ์กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท และหน่วยงานอื่นๆอีกเกี่ยวที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย หรือแม้แต่ถ้าเขาคิดจะเวนคืนที่ดินของที่เอกชน เขาก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วการเวนคืนที่ดินต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกาในการเวนคืนที่ดิน ซึ่งอำนาจอยู่ที่คณะรัฐมนตรีที่นั่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ กฎระเบียบกฎหมายต่างๆ โครงสร้างอำนาจรัฐรวมศูนย์แบบนี้แหละครับที่รวมศูนย์อยู่ในกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน ที่ทำให้ที่ผ่านมาไม่แปลกใจเลยครับทำไมคนไทยส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยมีความยึดโยงกับการเมืองและการเมืองท้องถิ่น ทุกท่านครับผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ด้วยกระแสโลกาภิวัตน์ในสมัยก่อนมาจนถึงโลกที่ทุกวันนี้กำลังสิ่งต่างๆกำลังจะถูกแทนที่ด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์ม ที่กำลังจะเข้ามากวาดล้างทำลายล้างการดำเนิน ธุรกิจแบบเก่าๆกระแสคลื่นเหล่านี้จริงๆเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับเพียงแต่แต่ก่อนเราไม่เคยรู้ตัวเท่านั้นเอง แต่ก่อนอยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์ต่างๆที่เราเองก็ยังไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเข้ามา disrupt ได้เร็วขนาดนี้หากผมเปรียบเสมือนเปรียบเทียบมันเปรียบเสมือนเป็นคลื่นใต้น้ำที่อยู่ในท้องทะเลลึกสมัยก่อนที่หากเรามองขึ้นมาจากจากบนฟ้าลงไปที่ผิวน้ำเราก็จะเห็นว่าคลื่นเหล่านั้นดูนิ่งเงียบสงบดี แต่พอกาลเวลาผ่านไปคลื่นเหล่านั้นเดินทางเข้ามาใกล้ฝั่งมากขึ้น เกลียวขึ้นตีถี่ขึ้นเร็วขึ้นคลื่นเหล่านั้นกลับกลายเป็นคลื่นสึนามิยักษ์ครับที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้ามัน ซัดทุกอย่างให้ออกไปจากทางมัน คลื่นเหล่านั้นเราเรียกว่า Digital Disruption นั่นเองครับ ทุกท่านครับระลอกคลื่นแห่ง Digital Disruption เพิ่งจะเผยโฉมให้พวกเราเห็นจะๆเห็นตัวมันเป็นๆไม่กี่ปีมานี้นี่เองครับแต่หากถ้าเราจะย้อนกลับไปดูว่าต้นตอของมันมาจากไหนทุกวันนี้ที่ disruption cycle วัฏจักรแห่งการทำลายล้างมันเร็วขึ้นและถี่ขึ้นทุกวันต้นตอมันมาจากไหน เปรียบเสมือนกับตอนที่มันยังเป็นคลื่นอยู่ที่ท้องทะเลลึกผมคงจะบอกได้ว่าคลื่นนี้เริ่มต้นมาครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่สมัย Amazon eBay และ Google ถือกำเนิดขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าห้า และ หนึ่งเก้าเก้าแปด ตามลำดับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับโลกแห่งการจับจ่ายใช้สอยโลกแห่งธุรกิจซื้อมาขายไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากเดิมที่อาจจะมีการขายสินค้าเกินราคามีเรื่องของการผูกขาดตลาดทุกวันนี้ถูกแทนที่ด้วยแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆและ Search Engine ครับที่ทำให้พวกเราในฐานะผู้ซื้อมีศักยภาพมากขึ้นมีอำนาจต่อรองมากขึ้นทุกวันนี้เราต้องการจะเลือกซื้อสินค้าเปรียบเทียบสินค้าเปรียบเทียบราคาต่างๆเราแค่เข้าไปใน Google แล้วก็ดูราคาเปรียบเทียบจากหลายๆผู้ขายได้ในเวลาไม่กี่วินาที อุปกรณ์นำทางต่างๆอย่าง จี พี เอส Navigator ที่แต่ก่อนมีเจ้าดังๆอย่าง Garmin หรือธุรกิจภาคการเงินอย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ที่เปิดอยู่ในสาขาต่างๆทุกวันนี้ก็ถูก disrupt ลงแล้วด้วย iPhone จุดกำเนิดของ iPhone วัน อุปกรณ์สมาร์ทโฟนที่เข้ามาในปี สองพันเจ็ด ของ Apple ผู้นำทางด้านตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ทำให้ทุกคนต้องเดินตาม เจริญรอยเท้าตามครับ ทุกท่านครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านช่วยกันคิดตามว่าทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือของพวกเราไม่ได้ใช้แค่เพื่อการจับจ่ายใช้สอยไม่ได้ใช้แค่เพื่อโอนเงินผ่าน mobile banking ไม่ได้ใช้แค่เพื่อนำทางอีกต่อไปแล้วแต่เราเอามันมาเรียกรถแท็กซี่สั่งอาหาร Delivery รับส่งเอกสารผ่าน Messenger บน Sharing Economy Platform หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Grab และ Uber นั่นเอง ไม่มีใครรู้ได้หรอกครับว่าวัฏจักรแห่งเกลียวคลื่นของ Digital Disruption นี้จะหมุนเร็วขึ้นถี่ขึ้นขนาดไหนมันจะไปจบและหยุดลงที่ใด พวกเรากำลังจะอยู่ในยุคที่ทุกคนไม่สามารถบอกอนาคตได้อย่างแน่นอนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับยุค Digital Disruption แห่งนี้แต่สิ่งที่พวกเรารู้ผมรู้ในวันนี้ครับก็คือวันนี้เรากำลังอยู่ในยุคที่ทุกคนแข่งกันสร้างแข่งกันพัฒนาแข่งกันคิดค้นดิจิทัลแพลตฟอร์มขึ้นมาเป็นของตนเอง ทุกท่านครับวิทยาศาสตร์และกฎแห่งธรรมชาติสอนพวกเรามาโดยเสมอว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้มีวัฏจักรและเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา สัตว์ทุกสายพันธุ์พืชทุกชนิดมนุษย์ทุกเชื้อชาติตัวผมและทุกๆท่านที่นั่งอยู่ในห้องแห่งนี้หรืออาศัยอยู่บนโลกใบนี้ครับพวกเราเป็นผลผลิตจากกระบวนการที่ถูกคัดสรรมาโดยธรรมชาติตามหลัก Natural Selection ของชาลส์ดาร์วินทั้งสิ้น ไม่ต่างอะไรกับธุรกิจและองค์กรต่างๆครับที่วันนี้กำลังจะถูก disrupt ไป หากองค์กรเหล่านั้นไม่ยอมไม่ยอมเปลี่ยนกระบวนการทำงานแบบเก่าให้เป็นการทำงานแบบใหม่ พวกเขาย่อมจะถูกแทนที่ด้วยธุรกิจและองค์กรใหม่ๆที่เขามีดิจิทัลแพลตฟอร์มเป็นอาวุธทรงประสิทธิภาพในมืออย่างแน่นอน ไม่ต่างกับการเมืองไทยครับและระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆทุกท่านครับผมอยากจะช่วยกันตั้งคำถามว่าที่ผ่านมาระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆที่พวกเราเรียกกันนั้น เกิดจากอะไร ตัวผมเองผมเชื่อว่าเกิดจากอำนาจรัฐที่มีการกดทับมาอย่างยาวนาน เกิดจากอำนาจรัฐที่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชน ดังนั้นผมจึงมีความเชื่ออย่างยิ่งว่า ดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆนี้ที่จะเข้ามาเสริมสร้างกระบวนการเสริมสร้างประสิทธิภาพให้ประชาชนสามารถ engage หรือเข้าถึงการจัดทำงบประมาณต่างๆหรือมีส่วนร่วมกับรัฐได้มากขึ้นนี่แหละครับที่จะเข้ามา disrupt ประชาธิปไตยแบบไทยๆแน่นอน ผมไม่เคยเชื่อนะครับว่า ประ ประเทศไทยหรือคนไทยเป็นมนุษย์สายพันธุ์พิเศษที่ต้องมีระบอบประชาธิปไตยเฉพาะเจาะจงของตัวเองที่ไม่เหมือนในโลกตะวันตกเท่านั้นที่จะเหมาะสมกับประเทศเรา ดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ผมว่านั้นคืออะไรครับผมอยากจะให้ทุกท่านลองจินตนาการไปพร้อมกับผมนะครับจะเกิดอะไรขึ้นที่วันนี้ถ้าเรามีดิจิทัลมีดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ในระบบมีเหรียญให้ผู้ใช้คนละหนึ่งร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญนั้นเป็นตัวแทนของงบประมาณแผ่นดินครับปีละ สามจุดสาม ล้านล้านบาท ซึ่งในระบบนี้จะเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเอาเหรียญไปเลือกหยอดในโครงการหรือโปรเจกต์ต่างๆที่แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันได้ครับยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคนชอบวิ่งออกกำลังกาย ผมอยากจะเอาแปดสิบเหรียญนี้ไปหยอดให้กับโครงการพัฒนาทางเท้าและพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานครทำอย่างไรก็ได้ให้เมืองพัฒนาแล้วทำให้เมืองเดินได้เชื่อมต่อถึงกันได้ก้าวแรกที่ผมเดินออกจากบ้านผมสามารถวิ่งไปที่สวนสาธารณะแล้ววิ่งกลับมาโดยที่ผมไม่ต้องกังวลว่าผมจะต้องเจอกับกับระเบิดและผมไม่ต้องกังวลว่าผมจะไปเจอจุดตัดข้ามถนนตรงไหนที่เป็นถนนเส้นใหญ่ที่ไม่มีทางข้ามให้ผมข้ามได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า ส่วนอีกยี่สิบเหรียญที่เหลือผมอาจจะไปเลือกหยอดให้กับโครงการอื่นๆที่ผมมีความต้องการลดน้อยถอยลงไปกันตามลำดับครับ นี่แหละครับคือระบบการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมหรือ participatory budgeting อัลกอริทึม ที่ใช้ในการสรุปผลออกมาว่าชุมชนของพวกเรา จังหวัดของพวกเรา ประเทศของพวกเรากำลังต้องการอะไร พวกเราต้องกลับเข้ามาทำความเข้าใจกันใหม่ครับว่าชุมชน จังหวัดหรือประเทศนั้นหมายถึงอะไร เวลาที่ผมบอกว่าพวกเราบอกว่าชุมชนของผมต้องการแบบนี้ จังหวัดของฉันต้องการแบบนั้น ประเทศไทยของเราต้องการแบบโน้น มันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงหัวหน้าชุมชน หมายถึงผู้ว่าราชการจังหวัด หมายถึงนายกอบจ หรือหมายถึงนายกรัฐมนตรีที่ต้องการสิ่งต่างๆ หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ หากใครก็ตามที่เคยได้อ่านหนังสือเรื่อง Sapiens A Brief History of Humankind ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอยู่ ว่าคำว่าชุมชน จังหวัดหรือประเทศนั้น ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์ imagine หรือจินตนาการขึ้นทั้งสิ้น เราประดิษฐ์คำนามนี้ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นคำนามหนึ่งคำแทนประชาชนหลาย ๆ คนที่อยู่ในสังคมเดียวกันนั่นเองครับ ดังนั้น เราจึงต้องกลับมาคิดกันต่อครับว่าการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมที่บอกว่าโครงการนี้เป็นตัวแทนของประชาชนทั้งหมดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ประเทศนี้จังหวัดนี้ชุมชนนี้ต้องการ มันจะถูกคิดออกมาได้ยังไง ทุกท่านอาจจะถามผมว่าอ้าวเราก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้วทำไมไม่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กผมอยากจะให้ทุกท่านลองคิดตามไปพร้อมกับผมนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กปัจจุบันพวกเราใช้เป็นพื้นที่ในการพ่นความรู้สึกระบายความในใจ กดไลค์กดโกรธกดแชร์กดเม้นต์โพสต์ต่างๆ ติดแฮชแท็กต่างๆ ตามความรู้สึกของเราได้ แต่ข้อมูลเหล่านั้นครับ มันเอาไปทำอะไรต่อ เอาไปวิเคราะห์ต่อเพื่อหา consensus ของสังคมได้ยาก ผมลองยกตัวอย่างง่ายๆ ที่ผ่านมาเรามีแฮชแท็กหลายแฮชแท็กครับ อย่างเช่น เรือดำน้ำ ยานเกราะสไตรเกอร์ เครื่องบินหรูในกองทัพ ที่ล้วนติด Twitter Trend แต่มาเป็นเทรนด์แล้ว สองสาม วันก็หายไป สุดท้ายถ้าวันนี้วินาทีนี้ผมถามทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้เลยครับ ว่าชุมชนของคุณ จังหวัดของคุณ ประเทศของคุณ ต้องการอะไรมาก่อนมาหลัง มีใครให้คำตอบกับผมได้ไหมครับ แน่นอนว่ามันคงไม่ใช่คำตอบง่ายๆ ที่บอกว่าผมอยากได้อย่างนี้ ที่ผู้หญิงคนนั้นอยากได้แบบนั้น ในฐานะปัจเจกชน แต่เราต้องการคำตอบที่เป็น consensus ของสังคมโดยรวมครับ นี่แหละครับคือหน้าที่ของระบบการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมหรือ participatory budgeting ที่อัลกอริทึมจะเข้ามาให้คำตอบว่าการจัดสรรงบประมาณแบบใดที่ตอบโจทย์กับความต้องการของรัฐครับ ด้วยเงินลงทุนเพียงแค่ไม่ถึง เจ็ด หลัก หรือประมาณ เจ็ด หลัก ไม่เกินนี้แน่นอน ผมเชื่อว่าสามารถทำได้ แล้วขอแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นตัวเลขราวๆ สาม ล้านบาทเศษครับ ให้ ผมคิดว่าเพียงแค่เท่านี้เปอร์เซ็นต์ ที่ระบบนี้เข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพ สามารถทำให้การจัดทำงบประมาณตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น ก็คุ้มค่าแก่การลงทุนมหาศาลแล้วครับ ถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะมาร่วมกันสร้าง ร่วมกันพัฒนา ร่วมกันมีระบบการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วม มาช่วยกันขี่กระแสโลกาภิวัตน์นี้ใน digital disruption กับการเมืองไทย มาร่วมทำให้การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ